สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ BOON News ประจำวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถรับชม BOON News ได้ทาง Facebook BOON News YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom 072.com และทาง www.dmc.tv by GBN ค่ะ พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยนะคะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า คนเจ้าโทสะก่อนและหลังทำบุญมักจะขี้โมโห เพราะติดนิสัยเป็นเทวดาสายยักษ์มาหลายชาติ จึงมีนิสัยเป็นคนมักโกรธ แม้กระทั่งตอนก่อนและหลังทำบุญ ผลบุญผลกรรมของการขี้โมโห ทั้งก่อนและหลังทำบุญคือ จะต้องไปเกิดเป็นยักษ์อีก แต่จะเป็นยักษ์มีระดับขึ้น คือ ยักษ์ไฮโซ ยักษ์หล่อ ยักษ์สวย ด้วยบุญที่ทำด้วยจิตที่มักโกรธ แต่ถ้าแก้ไขได้โดยเด็ดขาด ก็มีสิทธิ์ไม่ต้องเป็นยักษ์ คือ ถ้าแก้ไขก็ไม่ต้องเป็นยักษ์ ถ้าอยากเป็นยักษ์ก็ไม่ต้องแก้ไข ในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวที่น่าสนใจกันค่ะ ศูนย์การศึกษาจอมบึงจังหวัดราชบุรี จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างหอฉัน 113 ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ครั้งที่ 12 ค่ะ ณ ศูนย์การศึกษาจอมบึง ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดราชบุรีและใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญ พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างหอฉัน 113 ปี คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ครั้งที่ 12 โดยคณะประธานผ้าป่า พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชน ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติในบุญ จากนั้นกัลยาณมิตร ดร.บัญชาพงษ์ รักทรัพย์สิน ประธานฝ่ายฆราวาส ได้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย และได้รับความเมตตาจากพระไตรสิทธิ์ จิระวัฒโน เป็นประธานสงฆ์ ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม ด้วยการน้อมนำใจมาหยุดนิ่งอย่างเบาสบาย ณ ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 รักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะแก้วใสในการรองรับมหากุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งยังได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรดร.บัญชาพงษ์รักทรัพย์สิน และกัลยาณมิตรดร.ธันรวีศรีสุพนัทธนากุล เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายหอฉัน พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะประธานผ้าป่า และคณะเจ้าภาพ ได้ร่วมกันสร้างมหาทานบารมี ด้วยการน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ประกอบพิธีมุทิตาผู้สอบได้นักธรรมชั้นโท ประกอบด้วย พระมหากล้าตะวัน ธรรมทิติโก สามเณรวันชัยส่งเสริม สามเณรจรัญบุญขาม และสามเณรสุกลการสุวรรณโน ทั้งยังได้จัดกิจกรรมสหวาระเดือนเกิด และในโอกาสนี้ประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ เพื่อร่วมสร้างหอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง อันเป็นสถานที่รองรับการฉันภัตตาหารของหมู่คณะสงฆ์และเป็นแหล่งหล่อเลี้ยงการปฏิบัติธรรมให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งการสร้างหอฉันเปรียบเสมือนการสร้างเสบียงบุญ ไว้เลี้ยงตนเองข้ามภพข้ามชาติ เพราะภัตตาหารที่ถวายแด่พระภิกษุสามเณรนั้น เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้ยังพระสัทธรรมให้รุ่งเรืองในโลก ซึ่งบุญนี้เป็นบุญใหญ่ เพราะไม่ใช่เพียงการถวายทานธรรมดา แต่เป็นการสร้างสถานที่รองรับการรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ เป็นแหล่งบ่มเพาะ นักสร้างบารมี เป็นแหล่งผลิตพระแท้ เพื่อเป็นอายุพระพุทธศาสนาค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวกล่อมเมฆและคณะเจ้าภาพจังหวัดจันทบุรี ได้น้อมถวายทุเรียนหมอนทองธรรมจักร 10,000 กิโลกรัม ปีที่ 14 แด่พระภิกษุสามเณรและมอบแก่เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกาย ซึ่งบรรยากาศงานบุญในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ไปรับชมในรายงานสัมภาษณ์ค่ะ
เริ่มปิติใจนะครับที่ได้มาถวายทุเรียน ปีนี้เป็นปีที่14แล้วนะครับได้มาถวายทุเรียน10 ตันนะฮะ 10,000 กิโลณ วัดพระธรรมกายแห่งนี้นะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งฮะที่ว่า บุญนี้ทำได้ด้วยความยากลำบากนิดนึงนะฮะปีนี้เพราะว่าชาวสวนทุกสวนเลย ก็ มีวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะเพราะว่า ทุเรียนที่จะส่งออกไปประเทศจีนนั้น ก็มีทั้งต้องตรวจสารเข้มฮะทั้งสารแคดเมียม BY2 อะไรฮะทำให้ราคาทุเรียนปีนี้ราคาอาจจะ ตกต่ำกว่าที่ควรนิดนึงฮะก็เลยพี่น้องชาวสวนที่ท่านเคยมาร่วมบุญกับเราทุกๆปีก็อาจจะถดถอยไปบ้างฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรให้เราก็ไม่ย่อท้อฮะเพราะว่าเราตั้งเป้าไปแล้วว่า ปีหนึ่ง หลังจากเก็บเกี่ยวผลไม้เก็บเกี่ยวทุเรียนใกล้จะแล้วเสร็จเนี่ยเราจะต้องเอา ทุเรียนมาเข้าวัดให้ได้อย่างน้อย10 ตันนะฮะเราตั้งมโนปณิธานไปแล้วนะทั้งวัดพระธรรมกาย วัดปากน้ำภาษีเจริญ ศูนย์พุทธศาสตร์สากลนะฮะที่ DCI แล้วก็เวอร์พิสวอลเล่เขาใหญ่ แล้วก็ปีนี้ก็เพิ่มไปที่เขาแก้วเสด็จด้วยนะฮะ อาจจะไปถึง2 รอบแล้ว แต่ว่าปีนี้เราก็ไม่ย่อท้อนะฮะเอาก็พี่น้องวงบุญก็ร่วมปัจจัยกันมาคนละเล็กคนละน้อย บางก็มี บางท่านก็ร่วม ทุเรียนมาบ้างบันละเข่ง2 เข่ง200 โล300 โล500 โลนะฮะเราก็ร่วมแรงร่วมใจกัน จน มาทุเรียนก็สำเร็จฮะเป็นอัศจรรย์ครบ10 ตันนะฮะอย่างเมื่อวานที่ทุเรียนเริ่มเข้าวัดก็ ถามว่ามีปัญหาไหมก็มีนิดหน่อยฮะก็ทุเรียนก็ รถทุเรียนที่ทุกมาก็ มีปัญหา เกิด ขัดข้องระหว่างทางมั่งโชคเกิดแตกระเบิด ก็เลยทำให้ทุเรียน เข้าวัดล่าช้าอย่างเมื่อวานนี้ก็พี่น้องเราก็มารอกัน ทั้งวันเลยทุเรียนก็เข้ามาประมาณ4 คันแล้วส่วนคันที่5ทุเรียนมาประมาณ3 ตันกว่าก็ เกิดเหตุโชคเกิดแตกก่อนขึ้นทางด่วน ก็เลยต้องสไลด์ตีกลับไปที่จันทบุรี แล้ววันนี้ก็นำกลับมาถึงวัดพระธรรมกายอย่างปลอดภัยฮะก็ครบ10 ตัน
เป็นอีกหนึ่งบุญนะคะ1ปีก็จะมีเพียงครั้งเดียวเนาะเราก็ได้นำทุเรียนนะคะผลไม้ที่มีรสโอชาแล้วก็เป็นของที่เรามีนะคะที่ถือว่าเป็น ปานีที่สุดค่ะที่เราหาได้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็ปลื้มปิติใจมากเลยค่ะเพราะว่าตอนที่จะเอาทุเรียนเข้าวัดนะคะเราเป็นคนที่แบบไปหยิบไปจัดคัดสรรทุเรียนด้วยมือของเราเองนะคะแล้วก็จากสวนเราเองค่ะคือพอมองไปเห็นกองทุเรียนอะ คือแบบ ในใจอะ คิดว่าเป็นภูเขาทองค่ะคือแบบเราก็น้อมเลยปานีที่สุดแล้วแล้วก็เลิศที่สุดแล้วแล้วก็คัดสรรอย่างดีแล้วแล้วก็นำมาถวายค่ะคือมันเป็นความปลื้มปิติใจมากๆเลยค่ะที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะแล้วก็ด้วยความที่แบบเราก็เจอวิกฤตเหมือนกันค่ะหลายๆอย่างอย่างเช่นส่งออกการส่งออกก็มีปัญหาแต่ว่าด้วยบุญกุศลที่เราได้ตั้งใจทำมาตลอด14 ปีต่อเนื่องนะคะก็ทำให้เราอะรอดพ้นวิกฤตนี้เป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ชาวสวนแต่ละสวนนะคะก็ มีบางสวนก็ขายได้ในราคาแบบหลักสองบ้างอะไรเงี้ยแต่ที่สวนอะคือแบบไม่ตกราคาเลยค่ะไม่ตกหล่นเลยค่ะแล้วก็ขายได้ราคาดีเกินควรเกินคาดเป็นอัศจรรย์นะคะแล้วก็ปัจจัยของเราที่ขายได้นะคะเราก็นำมาเป็นบุญกฐินนะคะเราก็เอามาถวายกฐินเลยค่ะ ปลื้มปิติใจที่ได้ทำกฐินทำก่อนเลยค่ะบุญกฐินนะคะเป็นบุญใหญ่ที่สุดเลยค่ะที่1ปีก็มีเพียงครั้งเดียวเราทั้งบ้านก็ได้น้อมปัจจัยของเราที่ขายผลไม้แล้วก็น้อมมาถวายที่วัดพระธรรมกายแห่งนี้ถือได้ว่าเป็น ปัจจัยก้อนแรกของเราที่ได้มาด้วยความแบบ ทุ่มเทค่ะแล้วก็เอามาถวายที่วัดพระธรรมกายค่ะปลื้มมากเลยค่ะแล้วก็ มาถึงวัดนะคะก็มี พระภิกษุสงฆ์นะคะ พระอาจารย์แต่ละไซส์ต่างๆท่านให้พรนะคะปลื้มมากๆเลยค่ะแล้วก็มาเห็นพระภิกษุสามเณรต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยแบบทุเรียนนะคะแบบพี่น้องด้วยค่ะอุบาสกอุบาสิกาเจ้าหน้าที่วัดนะคะคือแบบเรามาเห็นแล้วแบบเหมือนแบบของดีที่สุดของเลิศที่สุดที่เราเตรียมมาแล้วเป็นสิ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรแล้วก็อุบาสกอุบาสิกานะคะรอคอยค่ะบุญนี้ค่ะก็ปลื้มปิติใจที่ได้ทำบุญนี้ค่ะ
ผมและครอบครัวนะฮะก็มีความรักความผูกพันและความศรัทธานะฮะต่อครูบาอาจารย์ฮะต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อแล้วก็คุณยายฮะและพระภิกษุสงฆ์ทุกๆรูปนะฮะแล้วก็ อุบาสกอุบาสิกาแล้วก็พี่น้องวงบุญฮะ เราก็มีความตั้งใจยังไงก็เอาทุเรียนมาถวายประจำทุกปีนะฮะไม่ว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจยังไงฮะครอบครัวเราก็จะไม่ย่อท้อฮะหมู่คณะของเราก็จะไม่ย่อท้อที่จะนำทุเรียนมาถวายพระภิกษุสงฆ์ฮะสามเณรให้ท่านได้ขบฉันให้ท่านได้มีเรี่ยวแรงกำลังเพื่อไป ประพฤติปฏิบัติธรรมนะฮะและสืบทอดพระพุทธศาสนาฮะให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปครับ อย่างยาวนานครับเอาบุญมาฝากนะครับ
ด้านศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันพระที่ผ่านมาณศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า อาราธนาธรรม และเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่เจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งการทำบุญในครั้งนี้ ถือเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ระลึกถึงคุณงามความดีของบุพการีผู้มีพระคุณ ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหาย และบุคคลอันเป็นที่รักที่ได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว โดยการอุทิศบุญไปให้เพื่อให้เขาเหล่านั้นมีความสุขในสัมปรายภพ อีกทั้งยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป นอกจากนี้ทางศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน ยังได้จัดพิธีปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานเป็นครั้งที่ 20 ประจำปี 2568 จำนวน 100 กิโลกรัม ซึ่งการปล่อยเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนั้น ถือว่ามีอานิสงส์เป็นอย่างมาก เพราะเป็นผู้ต่อชีวิต ย่อมได้ชีวิตที่ยืนยาว ปลอดภัย มีความสุข และตราบใดที่ยังไม่สิ้นอายุขัย บุคคลนั้นจะไม่มีกรรมใดๆมาตัดรอนได้ การที่เรามีอายุขัยที่ยืนยาว ทำให้มีโอกาสเข้าถึงพระธรรม และเข้าถึงพระนิพพาน อันเป็นดินแดนแห่งความสุขที่เสรีอย่างแท้จริงค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันกับศูนย์ต่างประเทศค่ะ โดยที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดปฏิบัติธรรมที่บริษัทเนเธอร์แลนด์แอร์พอร์ตคอนซัลแทนส์ค่ะ กัลยาณมิตรกิมหุย ทูริง ได้นิมนต์พระอาจารย์ซันเดอร์ เขมธรรมโม จากวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ไปจัดปฏิบัติธรรมที่บริษัทเนเธอร์แลนด์แอร์พอร์ตคอนซัลแทนส์ โดยพระอาจารย์ได้สอนสมาธิเบื้องต้น เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงาน ซึ่งแต่ละท่านที่มาให้ความสนใจเรื่องสมาธิเป็นอย่างมาก มีการถามและตอบเพื่อให้เข้าใจในการทำสมาธิมากขึ้น ซึ่งพนักงานที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทำงานฝ่ายสถาปนิกของบริษัทย่อยชื่อ Netherlands Airport Consultants เป็นบริษัทในเครือของ Haskoning เป็นบริษัทที่ปรึกษาและวิศวกรรมด้านท่าอากาศยานชั้นนำระดับโลก ที่มีประสบการณ์มากกว่า 75 ปี ในการสร้างท่าอากาศยานที่พร้อมสำหรับอนาคต และเป็นผู้นำในการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินยุคใหม่ ตั้งแต่การออกแบบท่าอากาศยานที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ และศูนย์กลางท่าอากาศยานภูมิภาค ไปจนถึงการยกระดับประสบการณ์ผู้โดยสารระดับโลก และการบินอย่างยั่งยืน ใช้ทักษะและความเชี่ยวชาญจากทีมงานสหสาขาวิชาชีพ เพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางอนาคตของอุตสาหกรรมการบินค่ะ ด้านวัดป่านานาชาติโทชิงิ ร่วมกับวัดพระธรรมกายโทชิงิ และพระสงฆ์จากประเทศบังคลาเทศ ได้จัดงานวิสาขบูชาร่วมกันเป็นครั้งที่ 5 ค่ะ โดยครั้งนี้มีชาวพุทธจากประเทศบังคลาเทศ ญี่ปุ่น และประเทศไทยกว่า 60 ท่าน ในจังหวัดโทชิงิ ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกัน ซึ่งภายในงานได้มีพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย นั่งสมาธิ และฟังธรรมะ โดยชาวบังคลาเทศเป็นชาวพุทธที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น การมีโอกาสได้สั่งสมบุญและนั่งสมาธิร่วมกัน ถือเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เปรียบเสมือนพุทธบริษัทต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว และยังได้ร่วมกันรำลึกถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันประสูติตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า รวมทั้งความสำคัญของการทำสมาธิ เพราะการทำสมาธิเป็นการปฏิบัติที่สำคัญในศาสนาพุทธ เพราะช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของจิตใจ สามารถพัฒนาความสงบภายในและสติปัญญา ที่สำคัญการทำสมาธิเป็นวิธีการฝึกฝนจิตใจของเราให้มีสติสัมปชัญญะมากขึ้น และมีสติอยู่กับปัจจุบันค่ะ ด้านวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะ แผนกเผยแผ่ธรรมะชาวท้องถิ่นของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น โดยร่วมมือกับหน่วยงานห้องสมุดประจำเมืองอาซูซา ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย โดยได้รับความเมตตาจากพระนิโคลัส ฐานิสโร เป็นพระอาจารย์ผู้ดำเนินกิจกรรม ซึ่งพระอาจารย์ได้แนะนำให้สมาชิกรู้จักความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับสมาธิ ว่าเป็นของสากลของทุกชนชาติ ไม่ขึ้นอยู่กับศาสนาและความเชื่อ จากนั้นพระอาจารย์ได้นำสมาชิกทุกท่าน ฝึกนั่งสมาธิร่วมกันเป็นเวลา 30 นาที ก่อนที่พระอาจารย์จะได้เปิดโอกาสให้ทุกท่าน ถามคำถามที่ตนเองสงสัย ซึ่งชาวท้องถิ่นผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ มีความประทับใจ และสนใจกิจกรรมฝึกสมาธิเป็นอย่างมาก และทางห้องสมุดเองก็ตั้งใจที่จะจัดกิจกรรมนี้อีกทุกเดือน เพื่อให้ชาวท้องถิ่นที่สนใจมาร่วมกันฝึกสมาธิ และในโอกาสนี้พระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ยังได้เชิญชวนสมาชิกทุกท่าน ให้ไปร่วมกิจกรรม เพื่อสัมผัสบรรยากาศและฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียอีกด้วยค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระปลัดสิริชัย ธานวโร ประธานสงฆ์ ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า ซึ่งศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพ ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ ประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี และนำคณะสงฆ์ให้พร ก่อนที่คณะประธานบุญพิธีและสาธุชนจะได้ร่วมกันตักบาตร ทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายพระอาจารย์พระมหาสุขสันติสุปภาโส เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ ได้แสดงธรรม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงาม จากนั้นคณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้BOON NEWS มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ และในต่างประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีที่ไหนที่ติดอันดับ Top 10 กันบ้างค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับที่ 1 จังหวัดชัยภูมิ อันดับที่ 2 จังหวัดหนองคาย อันดับที่ 3 จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่ 4 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 5 จังหวัดแพร่ อันดับที่ 6 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 7 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 8 จังหวัดเลย อันดับที่ 9 จังหวัดยโสธร และอันดับที่ 10 จังหวัดชลบุรีค่ะ ส่วน Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในต่างประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับที่ 1 วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย อันดับที่ 2 วัดภาวนานางาโน อันดับที่ 3 วัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับที่ 4 วัดพระธรรมกายโอซาก้า อันดับที่ 5 วัดพระธรรมกายบร็อกโด อันดับที่ 6 วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรน อันดับที่ 7 วัดพระธรรมกายไต้หวัน อันดับที่ 8 วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ อันดับที่ 9 วัดภาวนาซานดิเอโก และอันดับที่ 10 วัดพระธรรมกายนิวซีแลนด์ค่ะ และในช่วงนี้BOON NEWS มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เนื่องในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ตรงกับวันอังคารที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 7,439 ล้านจบ สวดแล้วสามารถส่งยอดสวดได้ที่ forbitterworld.com ค่ะ ขอเชิญนิสิตนักศึกษา ผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรี และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง อายุระหว่าง 18-30 ปี สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่ ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 52 ภาคฤดูฝน โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086-077-6000 ค่ะ และขอเชิญนิสิตนักศึกษาหญิงระดับอุดมศึกษา อายุระหว่าง 18-25 ปี สมัครเข้าร่วมโครงการอบรมธรรมทายาทหญิง รุ่นที่ 40 ภาคฤดูฝน โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 3 มิถุนายน ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0875063939 และ 089-537-5907 ค่ะ และขอเชิญผู้ที่สนใจที่มีอายุระหว่าง 18-35 ปี กำลังศึกษาหรือจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีขึ้นไป สมัครเข้าร่วมโครงการอบรมสมาธิแก้ว ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 27 มิถุนายน ถึงวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานโครงการ หมายเลขโทรศัพท์ 092-715-3990 และ 095-143-6722 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่าธัมโมหเวรัคติธัมมจาริง ความดีที่ทำแล้วจะตามคุ้มครองตน สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ